บทสัมภาษณ์เทนฮากชัดเจนตรงไปตรงมา เดเคอากินวูดอยู่ต่อไหมแม็กควายวานบิซาก้าย้ายหรือไม่ย้าย สิ่งที่อยากจะได้มาเคียงข้างมาคัสแรชฟอร์ด คือนักเตะอีกคนที่สามารถจบสกอร์ให้ทีมได้ ไม่ว่าจะนักเตะคนอื่นๆในทีม หรือต้องเซ็นเพิ่มเข้ามา เมสันกรีนวูดแสดงให้เห็นว่าสามารถเล่นตัวรุกแนวหน้าให้ทีมได้ การยิง สามสิบหก ประตูใน หนึ่งร้อยสามสิบ เกม แต่การตัดสินใจว่าจะกลับมาหรือไม่ ไม่ใช่หน้าที่ของผม เฮร์รี่แม็กควายต้องเจอกับการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่สูงมาก กับราฟาเอลวาราน ซึ่งเล่นได้ยอดเยี่ยมไม่มีใครมีความสุขกับสถานการณ์แบบนั้น แต่แม็กควายก็ฝึกซ้อมอย่างดีที่สุด พยายามเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับมือกับสถานการณ์ได้อย่างดี ปฏิบัติตัวได้ดี และความเป็นกัปตันสำคัญสำหรับทีม ทีมใหญ่ๆ จะสามารถเล่นเกมกันได้ตั้งแต่แนวหลัง เดเคอา จะต้องยกระดับขึ้นมา ซึ่งหลายๆเกมก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น เดเคอา จะอยู่ต่อในซีซั่นหน้า แต่ไม่สามารถพูดได้ว่าจะเป็นมือหนึ่งไปตลอด เพราะสโมสรอย่าง manchesterunited จำเป็นต้องมีการแข่งขันในทุกๆตำแหน่ง วานบิสซาก้ามีแรงผลักดัน เมื่อได้โอกาสก็แสดงผลงานออกมา เขามีความเชื่อมั่นมากกว่าเดิม หลังจากเซอร์อเล็กวางมือ วัฒนธรรมต่างๆก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคเซอร์อเล็กคือการมีมาตรฐานที่สูงมาก ผมอยากจะนำมันกลับมาให้ได้ ดังนั้นทุกๆคนในองค์กรนี้จะต้องอยู่ในมาตรฐานที่สูง นักฟุตบอลก็เช่นกัน บทสัมภาษณ์แปลนำมาจากศาลาผีโรนัลโด้โนหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ